สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ Norchh รีวิว จะมารีวิวเกม Fantasy Life i The Girl Who Steals Time การรีวิวจะพูดไปถึงช่วง End Game Content เลยนะครับ จากประสบการณ์ประมาณ 100 ชั่วโมงกับเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Norchh ด้วยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วไปดูรีวิวกันได้เลยครับ Fantasy Life i The Girl Who Steals Time เป็นเกมแนว Solo Life RPG ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยสวมบทบาทเป็นตัวละครสุดแสนน่ารัก ทำภารกิจผจญภัยท่องเวลาไปในโลกแฟนตาซีครับ ด้วยความเป็น RPG ครับ เกมนี้มาพร้อมกับ 14 สายอาชีพ ซึ่งน็อตจะแยกออกเป็น 2 สายหลักๆนะครับ ก็คือ 10 อาชีพ Life Skill สำหรับเก็บทรัพยากรและการสร้างไอเทมต่างๆ และ 4 อาชีพ Combat สำหรับต่อสู้ครับ พอบอกว่ามีตั้ง 14 อาชีพเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันอยากจะเล่นเป็นนักปรุงยา หรือว่าอยากจะเล่นเป็นนักตกปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยนอชขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวเกมเนี่ยจะให้เราเล่นทุกอาชีพ Life Skill ครับเพื่อเข้าถึงหรือปลดล็อกทรัพยากรต่างๆ ในเกมครับ แล้วก็พูดถึงสาย combat ทั้ง 4 นะครับ ก็จะมี Paladin ดาบใหญ่ธนู และนักเวท ส่วนตัว Norchh มองว่าทุกสายเนี่ยมี playstyle ที่เรียกว่าเหมือนกันก็คงไม่ผิดนะครับ ก็คือการชาร์จโจมตี จะมีต่างกันก็แค่ระยะของการโจมตีเท่านั้นครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เกมไม่ได้แคร์แอคชั่นที่มันดุเดือดอะไร กับแนวเกมที่ค่อนข้าง friendly ก็อาจจะเหมาะสมแล้วครับที่มี combat ประมาณนี้ เมื่อพูดถึงในส่วนการอัพสกิลกันบ้างนะครับ อาจจะดูมี skill tree ที่ทำให้งงนิดหน่อยในช่วงเล่นตอนแรกๆนะครับ แต่พอจับจุดได้เนี่ยก็จะพอมีไอเดียว่าแต่ละอาชีพเนี่ยควรอัพไปในทิศทางไหน ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดไว้ครับ แล้วก็สามารถไปคุยกับ NPC เพื่อ reskill อัพใหม่ได้ตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าอัพแบบนี้เราจะไม่ดีไหมอะไรอย่างนี้ ลองผิดลองถูกได้เต็มที่เลยครับ ในเกมนี้ผู้เล่นจะไม่ได้เดินทางอย่างโดดเดี่ยวครับ เพราะจะมี NPC หรือในเกมเรียกว่า Strangerling ครับที่จะคอยเดินทางไปกับเราด้วย โดย Strangerling แต่ละคนเนี่ยจะมีค่าความสนิท มีอาชีพ และความสามารถที่ต่างกันออกไปครับ โดยวิธีได้รับ Strangerling มาร่วมทีมเนี่ยคือเราต้องออกตามหาครับ ไม่ว่าจะเป็น drop จาก monster บางตัว ผ่าน puzzle ในวิหาร หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไปแอบอยู่ตามจุดต่างๆในแผนที่ครับ มาถึงช่วง End Game Content นะครับเพื่อนๆ ระหว่างทางตอนต้นเกมเนี่ยเกมจะสอนแล้วก็พาเราไปปลดล็อกระบบต่างๆนะครับ จนมาถึงช่วง End Game Content เนี่ยในส่วนนี้บางอย่างเราสามารถทำได้ตั้งแต่ปลดระบบมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมาฟาร์มหนักในช่วง End Game น็อตก็เลยหยิบมาพูดในส่วนนี้นะครับ อย่างแรก Dungeon Treasure Grove ครับ หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่าดันต้นไม้เนาะ จะเป็น Dungeon Style Roguelite โดยที่เราเนี่ยต้องใช้ไอเทม Treasure Grove Sapling เพื่อเปิด dungeon นะครับ แล้วก็ลงให้ผ่านไปชั้นที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อหาแบบแปลนหรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ในการ craft ของและอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วใน dungeon เนี่ยก็ยังมีพวกฟังก์ชันการเพิ่มสกิลให้กับอาวุธนะครับ การเพิ่มค่าพลังให้กับเหล่าStrangerling ด้วยครับผม ต่อมาเป็นส่วนของการลง map Ginormasia นะครับหรือ map ประตูหรือว่าเรียกว่า map ทะเลทรายก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับใน map นี้เนี่ยเราก็จะเก็บเลเวลเสาในแต่ละพื้นที่ครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าถึงทรัพยากรในพื้นที่นั้นๆได้ดีขึ้น รวมทั้งถ้าเลเวลเสาเยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีบอสเกิดให้เราฟาร์มได้ด้วยครับ ต่อมาคือการทำ quest อัพ rank อาชีพต่างๆครับ จริงๆ เพื่อนๆ สามารถไล่ทำมาได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ เลยนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็ดองไว้มาทำช่วง end game เนาะ เราอัพ rank เพื่อที่จะเข้าถึงความสามารถที่มากขึ้นของสายอาชีพนั้นๆ โดย rank สูงสุดที่มีในตอนนี้นะครับก็คือระดับฮีโร่ครับผม ช่วง End Game แน่นอนครับ เราต้องทำของสวมใส่เพื่อให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น จะได้ฟาร์มทรัพยากรที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งแบบแปลนต่างๆเนี่ยเราหาได้จากทั้งคอนเทนต์ต้นไม้แล้วก็คอนเทนต์ประตูเลยนะครับ แล้วก็ในไอเทมสวมใส่ที่เรา craft เนี่ยครับจะมีการสุ่มสกิล แต่ถ้าเราไม่ชอบสกิลที่สุ่มได้เนี่ยก็มีฟังก์ชัน Remake ให้เราสุ่มสกิลใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปฟาร์มทรัพยากรใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นใช้ Redux Stone ในการ craft เพื่อหาสกิลใหม่ที่เราต้องการแทนครับ ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงใน End Game Content นะครับก็คือการแต่งเมืองตามสไตล์ที่เราชอบครับผมระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆที่เล่นมาก็จะได้รับของตกแต่งต่างๆนะครับผมที่ได้รับมาไม่ว่าจะช่องทางไหนนะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอามาแต่งโซนหมู่บ้านโซนทำฟาร์มหรือว่าโซนอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆนึกออกนะครับผมเรียกได้ว่าช่วงแต่งเมืองนี่แหละเป็นช่วงที่เล่นเพลินจนลืมดูเวลากันเลยครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับคือระบบการเล่นกับเพื่อนหรือระบบ Co-op นะครับในการเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นการสร้างห้องแล้วเลือกว่าเราจะไปลุยคอนเทนต์อะไรกันนะครับผมสามารถเล่นด้วยกันได้สูงสุด 4 คน ซึ่งข้อดีหลักๆที่ Norchh เห็นเลยเนี่ยก็คือการเล่นกับเพื่อนนะครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงทรัพยากรได้มากและไวขึ้น แล้วก็แน่นอนครับมีโมเมนต์สนุกๆเวลาได้เล่นกับเพื่อนครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวจากประสบการณ์การเล่น Fantasy Life i The Girl Who Steals Time ของ Norchh นะครับ จริงๆเนี่ยยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ข้างในอีกเยอะเลยนะครับที่ไม่ได้หยิบมาพูด เพื่อนๆ คนไหนเล่นแล้วรู้สึกยังไงเนี่ย หรือว่าอยากมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์กันอย่างสุภาพที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อดีไหมเนี่ยเพราะด้วยราคาที่ก็แบบว่าแรงอยู่นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความคุ้มค่าเป็นเรื่องของปัจเจกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจซื้อมาแล้วเล่นสนุกมากๆ หรือว่าไม่ค่อยสนุกเลย มันก็แล้วแต่คนไปใช่ไหมครับ แต่สำหรับน้องเนี่ยถือว่าคุ้มค่าครับผม แล้วก็ Official ครับมีประกาศออกมาแล้วเนาะว่าอนาคตเนี่ยจะมี DLC เพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับ ยังไงก็รอดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรมาให้เราเล่นเพิ่มเติมอีกนะครับผม สุดท้ายครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดติดตามหรือจะแชร์ไปป้ายยาเพื่อนให้มาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ